เสื้อแดงเจ้าของใส่เสื้อแดงพยังแนมหาผู้อื่นอยู่หันเนี่ย <laughs> ยับเข้ามายับเข้ามายกใส่เก้าเท่าใส่หัวปรารถนาเอา อยู่บ้านใดล่ะ ฮะ อำเภอพิบูลมังสาหาร <laughs> มังสาหารนำกันเบิดบ่นี่ <laughs> บ่แม่นดอก ฮะ อยู่มัง <laughs> อ่ะบ่แม่นหยังดอก พิบูลมังสาหารก็ขึ้นอุบลคือเก่า <laughs> อ่ะ เรียบร้อยหรือยังเรียบร้อยแล้วเนาะ <coughs> ให้คุณโยมหายจากสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจันไล่ทั้งหลายทั้งปวงอันน้อยใหญ่มีทั้งเก็บหัวและปวดท้อง เป็นมาลองจ้องแจ้งแห้งน้อยให้คอยหายเด้ออุบาทพญาติหายให้ไกลห่างแสนว่าที่ข้าอยู่โกโหตุมหาราชาบุญจงนำมาเป็นกำแพงเพชรแวดระวังเลี้ยนตัง วันนั่งไห้ผิวพรรณผุดพองอย่าได้มองอย่าได้เศร้าให้ขาวแจ้งแจ่มใส โยมไม่ออกพอออกเป็นไฟเป็นฝ่าน้ำหนาน้ำตาทั้งขาโป่งและแข้งเกียวขอให้กลมลิ่มพองสวยให้คือกล้วยทองล่ำนี่เด้อสุขให้หมดให้เจ้าสุขเลิศล้ำอย่าต่อยตามตกทุกข์ให้สนุกทั้งกายให้สบายทั้งใจให้พองใสทั้งเนื้อ ให้สุขเหลือสุขล้นเมืองคนกะยาทอสัพพทุกข์สัพพโศกเว้นให้ไล่ข่างห่างสุคนเด้อนอสาธุ ทั้งอุบลก็ดี แล้วก็ทั้งพิบูลก็ดี หรือหลายๆบอนก็ดี <laughs> เอาให้หายจากสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย ขออย่าเห็นเว้นอย่าพ่อนอ ให้มีอายุวันโนสุขังพลัง มีสตางค์เหลือใส่เหลือใจ มีลูกกะยาพ่านมีหลานกะยาดื้อ